สวัสดีนะคะ ตอนนี้คือติดโควิดนะคะ ตอนนี้อยู่โรงพยาบาล ท่าฉลอม อาการตอนแรกก็จะ เป็นไข้ แล้วก็ จมูกไม่ได้กลิ่น แล้วก็ไม่ได้รสนะคะ แต่ตอนนี้ก็ เหมือนปกติแล้วค่ะ แต่ว่าต้องต้องมานอนรักษาตัวอยู่ที่ โรงพยาบาลสิบวันนะคะ รอรอดูอาการ ประมาณอีก ช่วงเก้าโมงสิบโมงอะค่ะเดี๋ยวต้องไปเอ็กซเรย์ปอดดูว่า ปอดปกติไหมนะคะ ถ้ายังไงเดี๋ยวใครที่อยู่ใกล้หนูนะคะ ช่วงประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ให้ดูอาการตัวเองด้วย ว่ามีอาการอะไรหรือเปล่า ขอโทษทุกคนด้วยนะคะ ที่ทำให้ทุกคนติด แต่คือนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าติดมาจากไหน เพราะว่าก็ว่าตัวเองป้องกันดีแล้วนะคะ ก็ยังติดโควิดอยู่ ถ้ายังไงก็เดี๋ยวจะอัปเดตอาการให้ อีกทีนะคะ ว่าอาการเป็นยังไงมั่ง ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่สี่นะคะ ที่อยู่โรงพยาบาล ท่าหลอม ตอนเมื่อตอนที่เข้ามาเมื่อสองวันที่แล้วนะคะ ก็คือ ผลเอ็กซเรย์ปอด ปกตินะคะ อาการไข้ไม่มี ความดันปกติ ก็คือตอนนี้ก็คือหายเป็นปกติแล้วค่ะ ไม่มีอาการอะไรแล้ว ลิ้นได้รส แล้วก็ได้กลิ่นอะไรปกติแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ แต่ตอนนี้ก็คืออาการปกติแล้ว อ่ะเดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวหนูอัปเดตให้ดูอีกทีนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
น้ำหนักขึ้น ยังเลยยังไม่รู้ผลเลย เออเขาแกเพิ่งไปตรวจเมื่อเช้านี่เอง